รวมมือถือลดราคาประจำแบรนด์นะครับ เปิดจั่วหัวด้วยแบรนด์ Samsung สมิดา สำหรับแบรนด์ Samsung นะครับก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าเขาเนี่ยเป็นแบรนด์แห่งเกาหลีนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องการอยู่เนี่ยเพราะว่ารุ่นใหม่ๆเปิดตัวออกมารุ่นที่เก่าลงไปก็จะมีราคาที่ลดลงไปนะครับและต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าบางรุ่นนะครับราคาอาจจะไม่ตรงกับที่ผมพูดในคลิปก็ได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีโปรโมชั่นในช่วงปลายปีอะไรแบบนี้นะครับซึ่งราคานี้เนี่ยอาจจะลดอยู่ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม หรืออาจจะยาวไปยันต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมเนี่ยดูคลิปนี้ช่วงไหนนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยดีกว่านะครับกับเจ้าตัว Samsung Galaxy A ยี่สิบสี่ LTE นะครับตัวนี้จะเป็นตัว แอล ที อี นะฮะในด้านของสเปคครับให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดห้า นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น Super AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยกันนะครับในด้านของการทำงานนะครับจะให้ชิปเซตมาเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ Octa Core นะกล้องหลังให้มา สาม ตัวครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบห้า วัตต์ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์นะครับต้องซื้อเพิ่มนะครับผมเพราะว่าไม่แถมมาให้นะครับโดยรุ่นนี้จะเป็นความจุที่ แรม หก กิก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับเปิดตัวมาในช่วงปีนี้แหละนะครับผมเปิดมาก็ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่แต่แต่ในช่วงปลายปีนี้นะครับ Samsung เนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มนะครับก็ปัจจุบันก็มีราคาลดหลั่นลงไปประมาณนึงเลยนะครับจะสามารถหาซื้อได้ในราคาที่ เจ็ดพันสามร้อย กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับก็จะประหยัดลงไปก็ประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับผมซึ่งก็ถือว่ายังโอเคอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นะครับผมแล้วก็เพิ่งเปิดตัวในปีนี้ด้วยนะครับแต่ว่าข้อสังเกตก็มีเหมือนกันเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยรองรับเป็นเครือข่าย แอล ที อี นะครับไม่ใช่ตัว ห้าจี นะแล้วก็ เอ สองสี่ ตัวนี้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะใครยังไม่ได้ไปดูย้อนกลับไปดูได้นะครับต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ Galaxy A ห้าสี่ ห้าจี ในรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดสี่ นิ้วนะครับภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น Super AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านของการทำงานครับเลือกใช้ชิปเซตเป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ นะครับตัวนี้รองรับเครือข่าย ห้าจี อย่างที่บอกไปนะครับกล้องหลังให้มา สาม ตัวครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide นะครับ สิบสอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก ห้า ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์นะครับโดยรุ่นนี้เป็นความจุที่ แรม แปด กิกครับ Storage สองร้อยห้าสิบหก นะซึ่งเปิดตัวมาในช่วงต้นปีนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว เอ ห้าสี่ ยังคงน่าสนใจแล้วก็โอเคอยู่นะครับส่วนตัวผมก็ชอบนะผมชอบใช้ตระกูล ห้า นี้มากๆนะครับผมราคาเปิดตัวมาที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นช่วง flash sale อยู่ก็ได้นะครับเพราะว่าผมเห็นราคาถูกสุดเนี่ยจะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับก็ประหยัดลงไป หนึ่ พันหนึ่งร้อย กว่าบาทเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่ามันเป็นมือถือรุ่นใหม่ยังเปิดตัวไม่ถึงปีเลยนะครับผมแล้วก็ยังน่าสนใจอยู่และส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับใครสนใจยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะรุ่นอื่นก็เช่นกันนะครับต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับเจ้าตัว Galaxy S ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี นะครับสเปครุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดเลือกใช้เป็น Full เอช ดี ครับภายในหน้าจอ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับค่า refresh rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะครับในด้านของการทำงานนะครับจะให้ชิปเซตมาเป็น Exynos สองพันหนึ่งร้อย นะครับตัวนี้รองรับเครือข่าย ห้าจี แล้วนะครับส่วนในเรื่องของกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันครับตัว main หลัก สิบสอง ล้านพิกเซลโหมดด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลแล้วก็ Telephoto อีก แปด ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะให้ความจุมา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ย้ำนะครับว่ารองรับชาร์จเร็วไม่ได้แถมมาให้ในกล่องนะครับอุ้ย เอส ยี่สิบเอ็ด ไม่แน่ใจนะครับแต่แต่น่าจะไม่แถมนะครับแต่น่าจะไม่แถมนะครับในรุ่นนี้นะครับรุ่นที่ผมเอามานะครับก็จะเป็นความจุแรม แปด กิกครับ storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก ไม่ใช่รุ่นเริ่มต้นนะครับราคาเปิดตัวมา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปหรอกนะครับเป็น เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี เป็นตัวใหม่นะครับตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเก่าหน่อยนะครับส่วน เอส ยี่สิบสอง เอฟ อี เนี่ยไม่มีนะครับผมอ่านข้ามมาเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี เลยนะครับตระกูล เอฟ อี นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยความน่าสนใจของเขาก็คือชิปเซ็ตนะครับยังถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่ามันรองรับเครือข่าย ห้าจี แล้วก็สเปคต่างๆเนี่ยน้องๆเรือธงเลยนะจ๊ะราคาเปิดมา สองหมื่นห้าพัน ก็จริงนะครับแต่ปัจจุบันคุณผู้ชมเนี่ยซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับโอ้โหราคาประหยัดมากนะครับก็จะประหยัดลงไปนะครับโอ้โหเกือบหมื่นนะครับประมาณ เก้าพัน บาทนะครับซึ่งราคานี้นะครับหาแทบจะไม่ได้แล้วนะครับผมในราคา หนึ่งหมื่น บาทกลางๆแล้วได้มือถือสเปคระดับเรือธงนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมเห็นมันลดราคามาแทบจะทุกเดือนนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถจะสั่งซื้อได้นะครับแต่ว่าสินค้าก็อาจจะมีจำนวนจำกัดก็รีบหน่อยละกันนะครับต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับเจ้าตัว Galaxy S ยี่สิบสาม ห้าจี สเปคครับรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดหนึ่ง นิ้วครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับค่า refresh rate หน้าจอให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานครับเลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปด Gen สอง นะครับรองรับเครือข่าย ห้าจี นะครับกล้องหลังให้มา สาม ตัวครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกโมดูลเลนส์ telephoto สิบ ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Ultra Wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้ความจุมา สามพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับโดยรุ่นความจุเริ่มต้นจะเป็น แรม แปด กิกครับ storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเปิดตัวมาจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับก็จะเป็นรุ่นเรือธงรุ่นแรกแล้วกันนะครับเป็นในซีรีส์เรือธงเป็นรุ่นเล็กของซีรีส์เรือธงนะครับก็เปิดตัวในปีนี้นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะครับผมก็จะเป็นซีรีส์เรือธงณปัจจุบันเพราะว่าตัวใหม่ยังไม่เปิดมานะครับตระกูล เอส ยี่สิบสี่ ยังไม่เปิดมานะครับดังนั้น เอส ยี่สิบสาม series ยังถือว่าเป็นซีรีส์เรือธงอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าในช่วงปลายปีนี้ครับ Samsung ก็จะหนักจะเต็มอีกแล้วนะครับผมลดราคาลงไปค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับรุ่นใหม่อย่างพวกตระกูล เอส ยี่สิบสาม เนี่ยก็ลดใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาที่ สองห หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองก็จะประหยัดลงไปประมาณ สี่พัน บาทนะครับผมประมาณ สี่พัน บาทกันเลยนะครับผมสำหรับมือถือที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ในปีนี้นะครับแล้วก็ลดลงไปขนาดนี้นะครับส่วนตัวผมถือว่าคุ้มมากนะครับใครสนใจรีบจัดเลยนะครับอันดับถัดมานะครับยังคงอยู่ใน เอส ยี่สิบสาม series นะครับขยับขึ้นมาก็จะเป็น Galaxy S ยี่สิบสาม Plus นั่นเองครับในด้านของสเปคนะครับใช้ขนาดหน้าจอมา หกจุดหก นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ภายในหน้าจอ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ชิปเซ็ตครับเลือกใช้เป็นตัวเดียวกันนะครับก็คือ Snapdragon แปด Gen สอง นะครับกล้องหลังให้มา สาม ตัว ตัวเมนหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับบวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto สิบ ล้านพิกเซลแล้วก็ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา สิบสอง ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้ความจุมา สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์รองรับนะครับแต่ไม่ได้แถมมา <laughs> นะครับโดยรุ่นนี้นะครับผมเอามาก็จะเป็นความจุที่ แรม แปด กิกนะครับ storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก เป็นความจุเริ่มต้นนะครับราคาเปิดตัวมาที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันยังคงเป็นซีรีส์เรือธงอยู่นะครับแต่ปัจจุบันนะครับผู้ชมผมเห็นราคาถูกที่สุดนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับจะประหยัดลงไป สี่พัน บาทกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหนี่บ้าไปแล้วนะครับซีรีส์เรือธงลดลงไป สี่พัน บาทนะครับถือว่าคุ้มมากใครที่อยากจะได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นกว่า เอส ยี่สิบสาม ธรรมดานะครับก็เป็น เอส ยี่สิบสาม Plus ได้นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มมาในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ในเรื่องของขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับเจ้าตัว Galaxy Z Flip สี่ นะครับสเปคเนี่ยหน้าจอจะให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับผมขออนุญาตพูดเฉพาะตอนกลางแล้วกันนะครับโดยในด้านของจอนอกเนี่ยตัวนี้จะเป็นจอแบบเล็กนะครับเพราะว่ามันเป็น gen เก่านะครับปัจจุบันมันมี Z Flip ห้า ออกมาแล้วนั่นเองนะครับในด้านของการทำงานเลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่งนะครับกล้องหลังให้มา สอง ตัวตัวเมนหลัก สิบสอง ล้านพิกเซลครับบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านนะครับส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้ความจุมา สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จเร็วนะครับ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับโดยรุ่นนี้นะครับผมแนะนำมาจะเป็น RAM แปด กิกนะครับ Storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก ไม่ใช่ความจุเริ่มต้นนะครับจะเป็นความจุกลางนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันมีความจุถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะครับแต่ว่า สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยกำลังดีเลยนะฮะราคาเปิดตัวมาจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยเปิดมาในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับผมราคาเปิดมา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท จริงๆตัวนี้ผมก็เคยรีวิวไว้ด้วยนะถ้าเกิดว่าจำไม่ผิด <laughs> เพราะว่าก็ใช้มาแบบโหหลาย Flip เลยแล้วกันนะครับใช้มาตั้งแต่ Flip สามนะครับ Flip สี่ Flip ห้านะครับผมก็เคยจับมาหมดแล้วนะครับใครไม่ได้ไปดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับอย่างที่บอกไปว่า Z Flip ห้าเนี่ยเปิดตัวออกมาใหม่นะครับดังนั้น Z Flip สี่นะครับรุ่นที่เปิดตัวมาก่อนราคาก็ต้องลดลงไปเป็นธรรมดานะครับโดยปัจจุบันครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับโอ้โหประหยัดลงไปเยอะมากนะครับประหยัดลงไปเกือบเกือบ หมื่นสี่พัน นะครับผมซึ่งมันมันเยอะมากๆนะครับแต่ว่าต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าบางทีนะครับราคาอาจจะไม่ตรงตามที่ผมแจ้งไปเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดจริงๆบางทีบางร้านอาจจะหมดไปก็ได้นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันลดหลั่นลงไปเหลือประมาณนี้เลยนะครับผมลงไปเหลือประมาณ สองหมื่น กลางๆแล้วกันนะครับผมพูดเป็นกลางๆเนาะเพราะว่าราคาบางทีมันมีสวิงขึ้นสวิงลงนะครับผมราคามันจะอยู่ประมาณ สองหมื่น กลางๆนะครับประหยัดลงไปจากตอนเปิดตัวเนี่ยถึง หนึ่งหมื่น หมื่นสี่พัน กว่าบาทเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มมากใครที่อยากจะได้มือถือจอพับได้สักรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพราะว่ามันลดลงไปได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับมาต่อที่อันดับถัดมานะครับกับ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี นะครับตัวนี้อดีตเคยเป็นเรือธงนะครับตัวท็อปสุดของค่ายนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับสเปคเนี่ยให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดแปด นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น สอง เค plus นะครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานเลือกใช้เป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับกล้องหลังให้มา สี่ ตัวนะครับตัว main หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลครับบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลเลนส์ Telephoto สิบ ล้านพิกเซลแล้วก็ Periscope อีก สิบ ล้านพิกเซลครับกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซลนะฮะแบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวคอนเทนต์เลยนะครับผมเพราะว่าตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra ตัวนี้นะครับผมผมจะแนะนำเป็นความจุเริ่มต้นก็ได้นะครับหรือว่าขยับเป็นอีกความจุหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีความจุให้เลือกตั้งแต่แรมแปดเท่ากันนะครับแรมสิบสองก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าความจุเริ่มต้นจะเป็นแรมแปดนะครับ sorry หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะราคาเปิดมา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเปิดมาเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันแน่นอนครับ เอส ยี่สิบสาม Ultra เปิดมาใหม่นะครับ เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยราคาก็ต้องลดหลั่นลงไปนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาที่ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับโอ้โหมือถือระดับเรือธงนะครับสามารถซื้อได้ในราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับลดราคาลงไป แปดพัน กว่าบาทเลยนะครับคุ้มมากใครที่อยากจะได้แบบว่ามือถือสักเครื่องหนึ่งที่มี S Pen นะครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับหรือจะเป็นอีกความจุหนึ่งก็ได้ราคาก็ลดพอๆกันนะครับประมาณ เจ็ดแปดพัน เหมือนเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งสองความจุเลยละกันนะฮะและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเรานะครับกับเจ้าตัว Galaxy Z Fold สาม นั่นเองนะครับโดยสเปคนะครับจะให้ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วนะครับความละเอียดก็จะเป็นกึ่งกึ่ง สอง เค กึ่งกึ่ง หนึ่งจุดห้า เค เหมือนกันนะครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ ครับค่า refresh rate เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากางออกมาเนี่ยจอมันจะกว้าง เจ็ดจุดหก นิ้วนะครับความละเอียดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนค่า refresh rate จะลดลงงงไหมไม่งงใช่ไหม <laughs> ก็ไม่งงนะครับผมแต่ผมพูดไปพูดมาเริ่มงงเองแล้วนะครับผมในด้านของการทำงานนะครับให้ชิปเซ็ตมาเป็น Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี นะครับกล้องเนี่ยให้มา สาม ตัวนะครับสำหรับกล้องหลังนะตัว main หลัก สิบสอง ล้านพิกเซลครับบวกมาด้วยเลนส์ telephoto สิบสอง ล้านพิกเซลแล้วก็ Ultra Wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้า สิบ ล้านพิกเซลนะครับผมเป็นกล้องหน้าที่ยังไม่ได้เปิดเข้าไปนะครับผมส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ให้ความจุมา สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับโดยรุ่นนี้นะครับผมจะแนะนำเป็นความจุที่แรม สิบสอง กิกนะครับส่วนจะเป็น สองร้อยห้าสิบหก เป็นความจุเริ่มต้นแล้วกันนะครับราคาเปิดมาตอนนั้นโอ้โหอลังการเวอร์วังมากๆราคาเปิดตัวน้องเนี่ยโหดมากนะครับเพราะว่าราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเปิดมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเปิดมา สอง ปีแล้วนะครับราคาเปิดตัวโหดมากนะครับครึ่งแสนนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า Z Fold สามเนี่ยมันเป็นตัวใหม่นะครับที่แบบว่ามือถือจอพับได้แล้วแบบว่าแกนพับนะครับแข็งแรงกว่าเดิมแล้วก็จอเนี่ยมีความแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับแต่ปัจจุบันครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาที่ สามห มื่นแปดพันห้าร้อย บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับก็จะประหยัดลงไปเยอะเลยนะครับเมื่อเทียบกับตอนเปิดตัวเนี่ย สองหมื่น กว่าบาทเลยนะครับผมโอ้โหโหดมากนะครับแต่ก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้คือมือถือแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น innovation เนาะเป็นมือถือแบบนวัตกรรมนะครับมือถือจอพับได้เนี่ยมันแพงอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะพวกตระกูล Fold นะครับพวกส่วนใหญ่เปิดมาก็ สี่ห้าหมื่น ไม่ก็แบบ ห้าหกหมื่น อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยใครที่อยากจะลองใช้งานดูนะครับคุณผู้ชมก็ซื้อได้ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับซื้อได้ในราคาประมาณ สามหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าสำหรับรวมมือถือที่กำลังลดราคาอยู่ณปัจจุบันนะครับสำหรับแบรนด์ของ Samsung สวีดานะครับผมก็ต้องพูดแบบเกาหลีนิดนึงนะเพราะมันเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะครับก็แต่ละรุ่นนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่าบางทีราคามันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับอาจจะไม่ตรงตามที่ผมแจ้งไปในคลิปนะครับแต่ก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยราคาอาจจะมีโปรโมชั่นเข้ามาทับเสริมทำให้สามารถซื้อได้ถูกกว่านั้นนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายปีอย่างนี้นะครับผมเนี่ยอาจจะเป็นช่วงปีใหม่หรืออาจจะเป็นต้นปีหน้านะครับในช่วงเดือนมกราคมอะไรประมาณนี้ราคาก็จะลดลงไปเยอะมากๆเลยนะครับก็จะเป็นผลดีกับผู้บริโภคแบบเราๆนั่นเองนะครับหรืออาจจะมีโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆนะถ้ามีเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีแล้วครับเพราะว่ามันลดลงไปเยอะมากแล้วนะครับโอเคก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากผู้ชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและก็ซีรีส์มือถือลดราคาประจำแบรนด์เนี่ยจริงๆมันจะมีอีกหลายแบรนด์เลยนะครับเราเริ่มต้นที่แบรนด์ Samsung แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยรอติดตามเลยว่าจะเป็นแบรนด์อะไรนะครับหรือคุณผู้ชมอยากให้จะทำแบรนด์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับฝากคุณผู้ชมไปติดตามช่องทางอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook นะครับหรือจะเป็น Instagram แล้วก็ TikTok นะครับชื่อช่องของพวกเราชื่อเดียวเลยนะครับ ZZT หรือว่า ZZT I ZIXZESTER ชื่อนี้ชื่อเดียวเลยนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream m e r y Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกัน